เป็นคอลเลกชันซึ่งเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนพร้อมกับ3ภาพนั้นนะคะ ค่ะเหมือนกันค่ะภาพนี้ตั้งชื่อว่า บุตรแห่งวัดนะคะวัดพระบุตรแห่งสุริยเทพนะคะถามว่าเมื่อเช้ามีการถามกันว่าเอ๊ะภาพนี้เนี่ยวัดอยู่ที่ใดนะคะมีอีกภาพหนึ่งชี้นำว่าที่นี่เขียนไว้ว่าวัดในเมืองในซีลอนก็คือศรีลังกานะคะแต่เราก็ไม่ทราบว่า วัดเนี่ยอยู่เมืองอะไรแคนดี้โคลัมโบหรืออย่างไรนะแต่บนเส้นทางการเดินเรือนะคะเชื่อมโยงยุโรปเอเชียในยุคนั้นเมืองท่าหลักแห่งหนึ่งก็คือโคลัมโบนะคะซึ่งเรือต้องจอดแล้วมีสามารถจะลงจากเรือไปเที่ยววัดพระเกี้ยวแก้วได้อะไรแบบทำนองนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพ ริมฝั่งน้ำเจ้าพระยานะคะคือตรอกวัดสามพระยาจะไปสุดที่ริมแม่น้ำพอดีนะคะพอไปสุดตรงนั้นตอนแรกดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าอยู่หลังบ้านสุดตรอกนั้นต้องบ้านฉันพอดีหรือเปล่าแต่ว่าพอไปดูที่โปสการ์ดหลังโปสการ์ดใบหนึ่งนะคะบอกว่าโปสการ์ดใบนี้ เรือนแพใกล้ๆบ้านนะคะซึ่งก็เป็นภาพที่มองจากที่เรือนแพแต่ภาพนี้คือมองจากบริเวณฝั่งออกไปทางแม่น้ำนะคะก็เลยคาดว่าคงจะต้องเป็นบริเวณแถวๆสุดฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ริมตรอกตอนนี้ก็ใกล้ๆสะพานพระราม 8นะคะยามเช้าปีแรกที่เธอมาถึงก็ตื่นตะลึงกับแสงสีทองกำลังสุกสว่างทองอะไรทุกอย่างเป็นแสงที่ไม่เหมือนในทัสคานีนะคะในขณะที่อีกภาพหนึ่งเป็นยามอัสดงนะคะพระอาทิตย์ใกล้จะกรุงเทพก็มีค่อนมากๆในปีนี้จะเห็นว่าพู่กันของที่นี่จะแบบใช้ลักษณะของ post impressionist นะคะคือเขียนแบบรวดเร็วแล้วก็เขียนทั้งสองภาพนี้และหลายภาพในห้องนี้ที่เขียนในเมืองสยามนะคะถ้าพวกเราดูมันจะเป็นภาพที่สื่อถึงความเหงา ลึกๆอยู่ในจิตใจของศิลปินนะคะบ้านพักซึ่งมองเข้าไปแล้วเป็นภูมิทัศน์แต่ไม่มีผู้คนนะคะคือส่วนหนึ่งอาจจะสื่อให้เห็นถึงความเงียบเหงาความคิดถึงบ้านนะคะไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ12 ชั่วโมง11 ชั่วโมงถึงแล้วตั้ง30 วันนะคะกว่าจะกลับไปถึงบ้านเพราะฉะนั้นคือ เขาก็ค่อนข้างจะ เขาน่าจะเหงาทีเดียวนะคะความรู้สึกในช่วงนั้นค่ะ ส่วนภาพหุ่นจีนนะคะที่อยู่บนผนังด้านนี้ดิฉันขอเชิญชมนะคะว่าภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพซึ่งไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนนะคะตลอดเวลาซึ่งคีนี่เนี่ยได้นำติดตัวเองไปตั้งแต่กลับจากประเทศนี้ไปตลอดชีวิตนะคะยังคงคิดถึงอยู่เป็นระยะระยะความหมายก็คือว่าบรรดาสมบัตินะคะที่เราเห็นในภาพถ่ายมีภาพหุ่นจีนตัวเล็กๆเขานำกลับไปด้วยยามคิดถึงก็จะเอาหุ่นจีนหรือหน้ากากโขนเหล่านั้นรูปเคารพหรือถ้วยโถชามออกมาจัดวางแล้วก็เขียนภาพแสดงภาพชุดนี้เราก็เรียกว่าความทรงจำแห่งสยามซึ่งประกอบด้วยภาพหุ่นจีนหรือว่าภาพหุ่นนิ่งต่างๆนะคะ โซนถัดมาโอ้ เซอร์ไพรส์ นี่โอ้เซอร์ไพรส์ดิฉันก็เซอร์ไพรส์ด้วย ตกใจ มาตอนไหนคะ ไม่บอกโอเค เลยโอเคนะคะตกใจเล็กน้อยมาแล้ว งั้นเอาตรงนี้เลยนะคะภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้ดิฉันก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่านี่คือภาพที่เมื่อเช้าดูเหมือนจะไม่เห็น บัดนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วคือภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะสยามบรมราชกุมารีอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนนะคะในปีพ.ศ. 2547 นะคะวันที่ 26 มีนาคมค่ะเป๊ะมาก วันนั้นเป็นวันคล้ายวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณเปาล่าคีนี่คุณเวียรี่คีนี่นะคะกับภรรยาได้เดินทางมาที่เมืองไทยพร้อมกับพิมพ์เขียวต้นฉบับพระที่นั่งอนันตสมาคมซึ่งได้นำขึ้นมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะในวันนั้นคุณเวียรี่คีนี่ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับพวกเราด้วยนะคะ ได้ทรงงานโทษค่ะได้แสดงการ เขียนภาพนกตัวนี้นะคะบนเซรามิกตามเทคนิคดั้งเดิมของตระกูลคีนี่แล้วสมเด็จพระเทพรัตน์ก็ได้ทรงงานในเวลาอันสั้นไม่น่าจะถึง1 นาทีนะคะคือตามแบบที่เราเห็นอันนี้เป็นแบบต้นฉบับของคีนี่จริงๆนะคะเป็นแบบ original นะคะตั้งแต่ 1906 นะคะนกน้อยตัวนี้จะปรากฏอยู่ในงานหลายชิ้นของคีนี่นะคะในหลายผนังของ อาคารมากมายและบนเซรามิกด้วยสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะจริงๆคุณวีรี่บอกว่า กระหม่อมขอต้นแบบอันนี้เพื่อจะได้คือกะว่าท่านจะได้ดูแล้วก็ลองส่งงานที่ไหนได้ก็ท่านหยิบปุ๊บ เวรี่ค้างว้าว ไวมากเสร็จแล้วคือท่านทรงงานไวมากแล้วหลังจากนั้นก็มีการนำไป เผาออกมาเป็นงานอย่างที่พวกเราเห็นวันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็น พระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นนะคะที่เราได้มีงานที่ทรงตามแบบที่กาลิเลโอคีนีได้ออกแบบเอาไว้นะคะแล้วก็มีมาอยู่ในห้องที่เรายืนอยู่นะคะเวียรี่ คีนีและภรรยานะคะคุณปาทริเซียเขาก็คงจะตะลึง เซอร์ไพรส์ เหมือนกันค่ะเอ๊ะมาตอนไหน คุณเวรี่นะคะก็ยังคงสืบสานงานของเซรามิกของตระกูลคีนี่มารวมทั้งลูกๆของเขาอีก2คนคอซิโมแล้วก็มาเตียคีนี่ก็ยังคงทำงานเซรามิกต่อมานะคะ
ให้อาจารย์แนะนำอีกทีนึงนะคะว่าคุณเวียรี่นี่คือใครคะ
คุณเวียรี่คีนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วมีคนหลายท่านถามเอ๊ะเวียรี่กับเปาล่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนี่ต้องย้อนกลับไปถึงยุคของคุณกาลิเลโอคีนีนะคะคือกาลิเลโอเนี่ยเกิดมานะคะไม่ได้ชีวิตไม่ได้สบายเหมือนที่พวกเราจะนึก เขาเกิดมาอายุ 11 ขวบก็กำพร้าคุณพ่อแล้วก็ต้องเริ่มลงมือทำงานนะคะพอ1 ปีถัดมาคุณแม่ก็เสียนะคะก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นบุตรชายคนเดียวซึ่งคงจะเหงาทีเดียวนะคะในช่วงเวลานั้นคีโน่คือคุณปู่ของคุณเวียรี่แล้วก็มีคุณลุงดาริโอซึ่งดูแลนะคะก็สนับสนุนให้เด็กน้อยผู้ฉายแววความเป็นศิลปินคนนี้ได้เรียนศิลปะ แล้วก็ให้ทำงานนะคะหมายถึงคุณกาลิเลโอ คีนีนะคะได้เข้าไปทำงานกับศิลปินหลายท่านด้วยกันนะคะและตรงนั้นแหละคือจุดกำเนิดของเส้นทางสายศิลปินของเขานะคะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณคีโน่ คีนีคุณปู่ของเบรี่นะคะกับคุณกาลิเลโอ คีนีคุณปู่คุณเปาล่าคีนีซึ่งวันนี้อยู่กับเราหมดเลยทั้งสองท่านนะคะก็ได้มาลงมือร่วมกันตั้งกิจการอันหนึ่งเป็นโรงเซรามิกชื่อว่า Fornaci San Lorenzo นะคะเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่ทั้งสองท่านร่วมกันสร้างสรรค์งานนะคะจนกระทั่งถึงปี 1926 ตอนที่คุณกาลิเลโอ คีนีเรียกว่ายุ่งในชีวิตการเป็นศิลปินคือเขาทำงานทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะเขาจำเป็นจะต้องถอยห่างออกจากโรงเซรามิกนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานในโรงเซรามิกนั้นจึงตกทอดมาในสายของคุณเบียรี่เรื่อยมาจากรุ่นคุณปู่คีโน่มาถึงคุณอัลกุสโตมาถึงคุณเยรีคีนีและตอนนี้มีบุตรชายทายาทแล้วสองท่านนะคะได้ทำงานเซรามิกถ้าเราอยากจะเห็นฝีมือของเขาห้องสุดท้ายนะคะจะเป็นห้องที่เก็บงานของพวกเขาเอาไว้
ค่ะ ค่ะแต่ไหนๆอาจารย์คะไหนๆคุณเบรี่ก็มายืนอยู่ตรงนี้กับพวกเราแล้วนะคะเชิญท่านพูดอะไรกับพวกเราสักนิดนึงดีกว่า
นะคะ ค่ะ Una parola.
I thank you very much for this interest for our family, and we love very much Thailand, Thai people, and we know Thailand as a tourist many years ago in 1979, when Bangkok it was very different. And after we come in Thailand many, many times. I think we come in Thailand 15 times. And we would like to live in Thailand. Thank you, thank you very much.
ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะคือความรักนะคะในแผ่นดินไทยซึ่งแอบซ่อนอยู่ในงานศิลปะนะคะคุณเปาล่าเองก็จะพูดเหมือนกันว่าวันที่มาถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอเหมือนกับมาถึงดินแดนที่เธอเคยรู้จักอยู่แล้วเพราะว่ามีบรรยากาศในบ้านผ่านภาพถ่ายผ่านสิ่งที่คุณปู่กลับนำกลับไปนะคะมาถึงบอกฉันเคยเห็นแล้วฉันรู้จักคือเป็นที่คุ้นเคยผ้าไทยทุกชิ้นที่ใส่อยู่ไม่ได้ใส่ในเมืองไทยนะคะเวลาไปเปิดงานที่อิตาลีก็ผ้าไทยตลอด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในห้องนี้เมื่อเดินผ่านเซรามิกอายุแบบเรียกว่าผ่านสงครามโลกครั้งที่2มานะคะ ยังมีสเก็ตช์แท้ๆต้นฉบับทั้งนั้นเลยนะคะในห้องเหล่านี้นะคะทั้งหมด มาจากเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยความกรุณาของตระกูลคีนี่ของบีรี่คีนี่นะคะแล้วก็ภรรยาค่ะคุณปาทริเซียนะคะด้วยซึ่งมาอยู่กับเราในวันนี้นะคะภาพ
ขอเสียงปรบมือให้ภรรยาด้วยดีกว่าค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณปาทริเซีย คุณปาทริเซียนะคะทุกท่านเห็นเด็กนะคะเธอออกแบบชุดนะคะ costume นะคะเป็น 2,000 ชิ้นได้เลยค่ะเพราะว่าหลายทุกๆปีที่เมืองบอสโกซานโลเรนโซใกล้ๆเมืองฟลอเรนซ์ที่นั่นมี museum เซรามิกของตระกูลคีนี่อยู่นะคะแล้วก็มีบ้านพักของตระกูลคีนี่อยู่ที่นั่นด้วยทุกปีเมืองนี้จะปิดทั้งเมืองค่ะแล้วทั้งเมืองก็จะมีคุณเบียรี่เปลี่ยนสถานะเป็นผู้กำกับคุณปาทริเซียจะดูแล costume ทั้งเมืองจะกลายเป็นโรงละครขนาดใหญ่ นะคะที่มีตัวละครแล้วไปเดินอยู่ตั้งแต่ทุกซอกซอยในถนนของเมืองแล้วถูกคุมโดยฉากเรียกว่าเป็นละครที่เขาเรียกว่าไอ ถ้าอยากไปคุณบุรณีบอกนะคะเชิญเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
แหมฟังดูน่าสนุกจริงๆ
สนุกค่ะน่าไปมากนะเชิญนะคะ ก็ ตอนนี้เราจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งการละครในโซนที่ 5 นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคีนี่กับโลกแห่งการละครนะคะอุปกรณ์มหาอุปกรณ์เรื่องตูรันดอตมหาอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะบทประพันธ์ชิ้นสุดท้ายในชีวิตของจาโคโม ปุชชินีนะคะ ถ้าได้ยินเรื่องชื่อมาดามบัตเตอร์ฟลายลาโบแอนนะคะตอสกานะคะท่านก็ไม่ควรพลาดที่จะรู้จักตูรันดอตนะคะเรื่องที่ปุชชินีเขียนไม่จบเพราะว่าต้องเสียท่านสิ้นชีวิตไปนะคะ ในตอนนั้นกาลิเลโอ คีนีมีความผูกพันอย่างไรกับเรื่องตูรันดอตนะคะคีนีทำงานกับปุชชินีในโอกาสมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เมื่อปุชชินีเขียนมหาอุปกรณ์เรื่องนี้ซึ่งมีท้องเรื่องเกิดขึ้นในประเทศจีนนะคะก็พูดถึงกาลิเลโอ คีนีว่าเธอเป็นศิลปินที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองสยามนะคะดินแดนตะวันออกที่ อยู่ในความฝันของทุกคนในเวลานั้นนะคะจึงได้เชิญให้คีนี่มาออกแบบฉากละครนะคะให้จากคำพูดจากเสียงดนตรีนะคะจิตรกรท่านนี้ก็ได้รังสรรค์คิดขึ้นมาออกมาเป็นภาพนะคะซึ่งจริงๆแล้วจะอยู่บริเวณด้านตรงหน้าด้านนี้นะคะสีภาพตรงนี้นะคะท่าน อ๋อตรงนี้คืออะไรฉันหันหลังให้ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะนำทุกท่านเดินเข้ามาในโลกแห่งการละครเราก็เลยให้ตัวละครมาต้อนรับพวกเรานะคะตัวละครที่ยืนอยู่3คนแถวบนนะคะคือบุคคลที่ร่วมการแสดงบนเวที เดอะสกาล่านะคะที่เมืองมิลานในปีแรกที่นำเสนอตูรันดอตนะคะเมื่อปุชชินีสิ้นชีวิตไปแล้วก็คือในปีค.ศ. 1926 นะคะบุคคล3ท่านนี้ได้ร่วมการแสดงในครั้งนั้น